ก็บอกให้รู้เสีย2 วัน 3 วันนี้เราจะปิดสถานที่ราชการให้หมด แล้วถ้ายังดื้ออยู่ เราจะเข้าไปควบคุมตัวนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทุกคน ช่วงนี้ เอาแค่บอกก่อน ไปเยี่ยมบ้านนายกบ้านรองนายกบ้านคณะรัฐมนตรีแล้วก็ตัดน้ำตัดไฟบ้านมันก่อน ถ้ายังดื้อด้านอยู่ ก็จะเข้าควบคุมตัวเป็นรายคน เพราะประชาชนไม่สนใจที่จะมาสู้ทั้งปีหรอกเกมมันต้องจบ ต้องจบ